สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับ พ่อค้าปาท่องโก๋ในช่องอาทิตย์ Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา ทอดซาลาเปาครับทอดซาลาเปาไปคุยกันไปนะครับหลายเรื่องที่ ท่านผู้ชม คอมเมนต์มาถามกันเนาะว่า หนึ่งก็เรื่องน้ำเต้าหู้ สองก็เรื่องแป้งเรื่องอะไรนี่นะครับเรื่องไปคุยไปนึกอะไรออกก็เดี๋ยวจะคุยกันไปนะครับ ครับผม นี่นะครับแป้งซาลาเปาของพ่อค้า ประมาณนี้วันนี้จะทำ
ดังนะ
วันนี้จะทำ <coughs> ทอดให้ดู นิดๆหน่อยๆครับแล้วก็จะคุยกันไป วันนี้ก็วันที่สิบสี่นะครับวันจันทร์ที่สิบสี่ วันวาเลนไทน์เนาะ ก็ขอให้ ท่านผู้ชม คนที่มีครอบครัวมีแฟนแล้วก็ขอให้ รักกันมากๆนะครับ ครับผม รักกันตอนที่ ยังมีลมหายใจเนาะ พ่อค้าจะตัดทำซาลาเปา ครับไอ เรื่องแรกนะครับไอเรื่องน้ำเต้าหู้เนาะที่ท่านผู้ชมถามมาว่า ต้มแล้วเราไม่ต้องคนเหรอครับ เหรือคะนะครับ เมื่อก่อนของพ่อค้าก็ก็คนนะครับที่พ่อค้าใช้หม้อ ใช้หม้อตัวนี้เลย
เป็นหม้อตัวนี้ต้มนะคะ
ใช้หม้อตัวนี้ต้มนะครับมันจะบางมาก แล้วถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยมันจะไหม้ก้นไหม้ตูดครับ
ใช่น้ำเต้าหู้จะมีกลิ่นไหม้เลยค่ะ
เต้าหู้จะมีกลิ่นไหม้
แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นหม้อคล้ายๆหม้อแกงนะคะ
หม้อไอ้
เขาเรียกว่าหม้ออะไรเอ่ย
หม้อหูหิ้วหม้ออลูมิเนียมที่หนาๆนะฮะ
ค่ะ
มันหนาเราก็เลยต้มอย่างเงี้ยเราไม่ต้องคนนะครับ มันก็เลยจะไม่ไม่ไหม้นะฮะ
ไม่ไหม้นะคะ แล้วก็
<laughs> มันก็ ก็อาจจะมีครับเป็นรอยๆนิดนึงแต่ไม่ถึงกับ มีกลิ่นเหม็นออกมานะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ที่ เมื่อวานเนาะท่านผู้ชมถามมาอีกว่า ซาลาเปาทอดแล้วทำไม แป้งมันแตกมันไม่สวยเลย อาจท่านผู้ชมอาจจะนวดแป้งแข็งไปหน่อยนะครับ แข็งอ่ะเวลามันขึ้นฟูเงี้ย แป้งมันแข็งครับมันความฟูมันดันขึ้นเงี้ยมันก็แตกครับ ผิวมันจะแตกมันอาจจะไม่สวยเนาะ
ดูคลิปทอดแต่ปาท่องโก๋เบื่อละเดี๋ยววันนี้เรามาดูคลิปทอดซาลาเปากันบ้างนะ
นวด นวดแข็งไปนะครับผมผมผมว่าต้องแป้งต้องแข็งไปที่ว่าซาลาเปามันแตก เนี่ย ต้องนวดอ่อนลงอีกนิด ค่อยๆขยับค่อยทำไปครับ
แล้วก็ถ้าแป้งมันติดมือนะคะพยายามใช้แป้งโรย คลุกกับมือเนี่ยให้เยอะๆที่สุดแป้งโรยนะคะ อันเนี้ยเราคลุกกับมือให้เยอะที่สุด
แป้งตัวนี้ก็เป็นแป้งที่เรามาใช้
แป้งปาท่องโก๋นี่แหละค่ะ
แป้งปาท่องโก๋แป้งซาลาเปาครับไม่ต้องไปหาแบบพิเศษอะไรที่นิ่มๆนวลๆมาครับ แป้งตัวเดียวกันเลย
แล้วแป้งมันจะไม่ติดมือ
มันไม่ติดมือไม่ติดกระดานด้วยนะครับ
ทากับมือเยอะๆเลยคลุกคลุกกับมือเยอะๆเลยมันจะได้ไม่ติดมือค่ะ แต่ถ้าเกิดเราแบบทำคล่องทำชินแล้วมันก็ แต่นิดๆหน่อยๆก็ได้ละไม่ต้องแบบให้เต็มมือเท่าไหร่
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับซาลาเปาเนาะ มีท่านผู้ชมถามมาว่า ไอ้ เทแป้งดิบลงมาทำไมมันไม่อ่อน ไม่อ่อนไม่ยืดเหมือนของของพ่อค้าเลยทำไมมันแข็งแข็ง แล้วทอดออกมาแล้วมันทำไมมันด้าน ด้านแข็งไม่สวยไม่ฟู มันมีอยู่สองกรณีนะครับอย่างนั้นอ่ะ หนึ่งกรณีที่หนึ่งเลยคือว่านวดแป้งแข็งไป กรณีกรณีที่สองคือ ลืมใส่แอมโมเนียนะครับท่านผู้ชม กรณีที่หนึ่งถ้านวดแป้งแข็งไป แนะนำให้ ถ้านวดครั้งต่อไปก็ ให้เติมน้ำลงไปครับเติมได้น้ำที่ให้ไป ถ้าแป้งมันแข็งไปเราก็เติมน้ำ ก็กรณีที่สองที่ว่าลืมใส่แอมนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเราลืมใส่แอม ถ้าเราใส่
ดมกลิ่นได้
ถ้าเราใส่กระปุกอย่างเงี้ย
ใส่ถังอย่างเงี้ยค่ะ
ใส่กระถังอย่างเงี้ยเราเปิดถังแล้วก็ดม ดมในถังเลย
จะมีกลิ่นแอม
มันจะมีกลิ่นแอมถ้าหากว่าไม่มีกลิ่นคือว่า ลืมใส่ ถ้าลืมใส่นี่วิธีแก้คือ
เอ
ให้ท่านผู้ชมนะครับเอาเอาแอมโมเนียเนี่ยละลายกับน้ำละลายสักนิดแล้วก็เอาแป้งที่เราหมักไว้แล้วเนี่ย เอาไปผสมไปนวด นะครับวิธีแก้นะครับ
แล้วก็ถ้าแป้งมันเละไปก็เติมแป้งอีกนิดนึง
นี่ ถ้าหากว่า นวดแล้วมันเละไปก็เอาแป้งนะครับแป้งเปล่าเนี่ยเติมลงไป นวดให้เข้ากันนะครับ แล้วมันจะสามารถเอามาทอด แล้วก็ขึ้นฟูได้เลย แต่มันก็อาจจะไม่ไม่สวยเหมือนเราเราปรุงใส่ไปที่แรกนะครับ
ใช่
อันนี้คืออันนี้คือวิธีแก้
อันนี้
แต่ไม่แนะนำให้ทำบ่อยนะครับอย่าลืมบ่อย
ใช่ อันนี้ที่พ่อค้าพูดได้เพราะพ่อค้าเคยลืมค่ะ
นี่คือวิธีแก้
คือ ทั้งแป้งปลาแป้งเปามันจะจมอยู่ก้นกระทะมันจะไม่ฟูเลยโอ้โห
ไม่ มันจะแข็งนะครับท่านผู้ชมมันจะแข็ง
เหตุการณ์นี้เจอเข้ากับตัวเลย
เนี่ย ถ้าปล่อยลงไปยังไงอ่ะมันก็ มันก็จะเป็นแผ่นอย่างเงี้ยแต่มันแข็ง นะครับถ้าลืมใส่แอมลืมใส่ผงฟู มันอย่างนี้ มันแข็งมันด้านนะครับกรณีที่สอง วิธีแก้คือ เอาแอม ก็ได้หรือผงฟูก็ได้นะครับถ้าหากว่าเราลืมใส่อย่างใดอย่างหนึ่งไป ก็ละลายน้ำ ละลายน้ำเสร็จก็เอาแป้งลงไปทาไปนวดเลย นวดเสร็จสักแป๊บเราก็เอามา
ถูแบบช้าๆให้ดูสักตัวสองตัวเนาะเผื่อ ท่าน เผื่อคนติดตามเขาจะ อยากจะเห็นแบบ
นี่ฮะ
ชัดๆ
ถูนะครับถู ที่ที่พ่อค้าหมุนไปหมุนมาพ่อค้าแต่งนะครับแต่งแต่งให้มันกลมนะครับ ตรงไหนเราก็ดึงออกเนี่ยเราตะล่อมตะล่อมเนี่ย เห็นไหมครับ ความหนาความบางนะครับเดี๋ยวจับให้ดูนะฮะ นี่นะฮะ ประมาณนี้ อย่าทำหนาเกิน
แต่อย่าทำบางเกิน
และอย่าทำบางเกินนะฮะ เพราะเราถ้าทอดครับลองทอดดู มันบางครั้งก็อยู่อยู่ที่พรสวรรค์ด้วย <laughs> แล้วก็พรแสวงด้วย
พรสวรรค์กับพรแสวงนะบางคนก็
ครับ บางคนทำครั้งเดียวดีอกดีใจทำได้
ไอ แต่บางคนต้องลองไปสิบสิบรอบเลยนะกว่าจะทำได้ พ่อค้าก็ไม่ใช่ว่ามาทำปุ๊บแล้วก็เป็นปั๊บเลยนะ ก็ลองหลายรอบเหมือนกันกว่าจะทำได้ ขนาดไอ้นี้เราได้สูตรมาเป๊ะๆเขาสอนเราเป๊ะๆเลยนะ เรายังแบบมีทำผิดพลาดกันมั่งเลย
แล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องปลาปลาท่องโกนะครับ ปลาท่องโก ไอ้ท่านผู้ชมถามมา
เดี๋ยวขออนุญาตรับออเดอร์หน่อยนะ
อ้าวถ่ายถ่ายถ่ายเลย
มีไลน์แมนเข้า
เอาโทรศัพท์ไปวางเลย พอดีมี <laughs> ออเดอร์ทางไลน์แมนเข้านะครับ นี่นะครับปาท่องโก๋ของเราที่พ่อค้าทอดไว้ นี่ก็อยู่ในตะแกรง นี่นะครับ น้ำมันที่พ่อค้าทอดจะไม่ดำนะครับจะใส่มองเห็นตูดกระทะอยู่นะครับ ที่เห็นดำๆนั่นคือตูดกระทะนะครับมันใช้มาหลายรุ่นแล้วเนาะ เลยดำ ครับ งั้นเดี๋ยวพ่อค้าจะหยุดคลิปไว้แป๊บนะครับ ให้แม่ค้าทำ ส่งออเดอร์ก่อนนะครับ
โอเค
ครับมาต่อกันเลยนะครับเสร็จแล้ว
สูตรซาลาเปาเสร็จแล้วนะ เราก็จะมาทอดเลย
ระหว่างที่แม่ค้าจัดของพ่อค้าก็ถูซาลาเปาเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมาทอดให้ดูสัก สักหนึ่งแถวสักหนึ่งกระทะเนาะ
สังเกตนะน้ำมันจะร้อนควันจะขึ้นหน่อยๆ แต่ไม่ได้ควันขึ้นเยอะเหมือนไก่ทอดอย่างนั้นนะคะ
ที่พ่อค้าบอกว่าทอดซาลาเปาอ่ะ ต้องใช้ไฟกลางขึ้นไฟ กลางขึ้น ไฟแรงนะครับแต่ไม่ต้องถึงกับแรง ท่านผู้ชมก็คงจะกะได้อยู่เนาะ
ตอนเก้าบาท
ผู้ชมก็คงกะได้อยู่เนาะ ไฟแรงที่ไม่ต้องแรงขึ้นแรงมาก ไอ มีท่านผู้ชมนะครับถามมาว่าทอดปาท่องโก๋ใช้ไฟกลางลง ไฟกลางลงนี่กี่องศาเออ นี่พ่อค้าก็ไม่มีที่วัดนะครับพ่อค้าก็
เราเป็นเตาเร่งเนาะ
เตาหัวเร่งนะครับใช้กะเอานะครับ
ใส่เตาเอา
ท่านผู้ชมอ่ะถ้าเคยได้ทอดสักครั้งก็จะรู้ครับว่ามัน มันแรงหรือว่ามันเบามันยังไงนะครับผมแนะนำให้ทอด ถ้าเป็นปลาก็ให้ให้ใช้เศษเศษแป้งครับ ป่อนลงไปครับผม
ตักเลย
ป่อนลงไป ถ้าเขาค่อยๆลอยฟูขึ้นมาก็ใช้ได้แล้วครับให้ ให้คงที่ไฟไว้แค่นั้น อย่าให้แรงเกิน ครับก็เหมือนกับเราทอดปลาทูนะครับ เราใช้ไฟทอดถ้าแรงเกินมันก็จะไหม้นะครับ
ใช่
ประมาณนั้น เพราะว่าพ่อค้าก็ไม่มีที่วัดอุณหภูมินะครับ ใช้กะกะเอากะดูเอานะครับ <coughs> ซาลาเปานะครับเวลาลงไปนะครับต้องให้พลิกอย่างนี้ด้วยนะครับพลิกเขากลับเขานะครับ
พลิกไปพลิกมาบ่อยๆเท่าเท่าที่ทำได้อะค่ะมันจะได้พองฟูสวย
ถ้าไม่งั้นเขาจะ เขาจะบุ่มนะครับ เพราะว่าพ่อค้าไม่ได้ทำตัวเล็กๆเนาะ ถ้าทำตัวเล็กป่อนไปไม่ไม่ต้องกลับเลยนะครับ เขาก็จะฟูของเขาเอง นี่เห็นไหมฮะ
อันนี้เกือบไหม้แล้วนะ
คุยคุยเพลินไปครับ
แต่ลูกค้าบางท่านนะคะเขาก็จะชอบแบบออกเกรียมๆหน่อยเนาะ เอาแต่บางเออบางท่านเขาก็ชอบแบบแอบเอาขาวๆหน่อย อันนี้ เมื่อกี้ไลน์แมน ยังไม่มาเอาเลยเราส่งออเดอร์ไปแล้ว ออเดอร์เข้าอีกออเดอร์นึงแล้ว
ก็ เดี๋ยวพ่อค้าขอหยุดคลิปไว้แป๊บนะครับออเดอร์มาอีกแล้ว มาต่อกันเลยวันนี้ก็ อาจจะวุ่นวายหน่อยนะครับไอ ออเดอร์จากไลน์แมนเข้า อ่ามาอีกแล้ว ครับผม
<laughs>
นะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ วุ่นวายมากเลยทั้งหน้าร้านทั้ง ไลน์แมน ก็ ก็แบบที่คุยไปนะครับที่คุยไปเนาะ ปรับใช้ได้ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่วันที่สิบสี่กุมภาเนาะวันวาเลนไทน์ ก็อย่าลืมบอกรักคนที่เรารักนะครับที่สำคัญก็คือ พ่อแม่นะครับอันดับอันดับหนึ่ง ครับผม ถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจของพ่อค้ากับแม่ค้า วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ